Đai đen Là vì đâu có ai quen ai khen ai khen nhưng
สวัสดีค่ะ ชาวควายควี Free Fire ทุกคน หายไป3 วันเต็มๆเลย น่ารักขึ้นนะทุกคนนะ น้องๆหนูๆทั้งหลายที่มาดู พี่เนี่ยน่ารักกันทุกคนเลยอ่ะ โอเค วันนี้แต่งตัวส้มๆแดงๆนะ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวละครเอ้ยตัว อะไรนะ คู่หูแป๊บหนึ่ง ให้มันแบบ ส้มๆเหมือนกันให้หมดเลย ส้มๆแดงๆ เอาเป็นโมจิละกันกดพาไป แล้วตรง skill ของเราล่ะ skill อีก skill เขาจัดกันยังไง วันนี้เราจะเล่นโหมดจัดอันดับกันนะคะทุกคน skill ของเรา เอาเป็นเพนกวิน จัด skill แบบนี้ โอเค ต
Don't underestimate me.
อนนี้หน้า ผมก็ พร้อมแล้ว ต่อไป พวก skin ต่างๆ ไอวอลพวกเนี้ย อ๋อ มันน่าจะอยู่ในอาวุธมากกว่า นี่ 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 เราจะเปลี่ยนเป็นแบบ แดงๆหรูๆหราๆหน่อยนะคะ ต่อไป ระเบิด เปี้ยง เอาเป็นตัวนี้ละกันป่ะ โอเค เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะ เราจะไปเล่นกันเลย เราขอเข้าเพื่อนแป๊บนึง ไม่รู้ใครจำไม่ได้ละ เขาเข้าเกมไปแล้วอะ ดูทรงจะได้สุ่มอีกแน่นอน ไปสุ่มกันเลย ไป เราจะได้ที่หนึ่งอีกหรือไม่ และเราจะต้องแบกเพื่อนอีกหรือเปล่า หาเพื่อนแบกดีไหม กับต้องมานั่งแบกเพื่อนแบบนี้ แต่ไม่เป็นไร เพราะเราเป็นนักแข่ง นักแข่งสาวท่านหนึ่ง นักแข่งสาวท่านหนึ่ง รอเข้าเกมแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ไอเราก็ยังไม่มีเพื่อนต่อไป เพราะว่าเพื่อนเนี่ยเขาจะเล่นกลางคืนกัน แล้วเราไม่ได้เล่นกลางคืนไง เราเล่นกลางวัน เพราะว่ากลางคืนเราต้องทำงาน ก็เลยฉายเดี่ยวสุ่มคนอีกเช่นเคย จะบอกเขาไปปรับขาแว่นมาแล้วนะ
No, not this place again.
มันไม่หลวมละ โอ้ เราจะไปลงกันที่
ไปตรงนั้น สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
เรียบร้อย
What a view! I wish I could freeze time!
ฉันจะลงด้านบน อ๋อเดี๋ยวแล้วทำไมไม่เพื่อนมันต้องติดตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันทำยังไงดีอ่ะ ถ้าเราจะไม่ให้เพื่อนติดตามอ่ะอ๋อมันต้องไอ้นั้นก่อนหรือเปล่ามันต้องแบบ ไม่โดดก่อนอ่ะมันจะสลับได้ถ้าสลับเอ้ยถ้าโดดแล้วคือสลับไม่ได้ใช่ปะ
ตรงนี้คนเยอะ ตื่นตัวไว้
คือไม่ได้เล่นนานเขาก็ลืมหมดแล้วอะ
ได้ปืนแล้ว
ตรงนี้เป็นวงฟ้าด้วย เขาไม่ได้พาเพื่อนมาตายใช่ไหม ปะ โอ้ ไม่ไหวนะ
Triple kill.
โอ้
Quadra kill.
อะไรวะเนี่ย เชี่ย <laughs> ดุเดือดมากตอนยิงเขาอาจจะไม่พูดนะทุกคนเขาต้องการสมาธิและสติเพราะไม่อย่างนั้น เขาลาโลกแน่ ในศพเขาที่เขายิงไปไหนหมดละ เพราะไม่เห็นอะไรสักแตกเลยเนี่ยกองนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไร ทั้งหมด4กองอ่ะเขาเก็บหมดละคือตอนเนี้ยเขาไม่มีกระสุนไกลเลยสักเม็ด เขาต้องไปหากระสุนไกลก่อน เขาต้องไปหา AR แป๊บหนึ่งนะเพราะว่าไม่งั้นน่ะลำบากแน่ ตอนนี้เขาจะยังไม่เข้าไปในเมืองนะ ยังคงแบบ เก็บของไต่ๆรอบเมืองก่อน เฮ้ย เจาะหน่อยได้ไหมอ่ะเพื่อช่วยเจาะหน่อยนะ
Dominating.
เอ้า เชี่ยกูไปไม่ได้แสดงว่าเพื่อนฝั่งนั้นมาแล้วแน่เลยตอนนี้อุปกรณ์ของเขาไม่พร้อมมาก ไปโดนไปเช็คคนละ เพื่อนอีกคนหนึ่งกำลังจะตายอีกคนหนึ่งตายไปแล้ว คนหนึ่ง อีกคนหนึ่งล้มนะเขาจะชุบได้ไหมนั่นน่ะ คือเขาชุบไม่ได้ไง โอเคตอนนี้ทีมเรากลับมาครบสมบูรณ์ทุกคนเหมือนเดิม อุ้ยเขาได้เก็บเสียงด้วยเลิศว่ะ ไม่มีไอที่อัพปืน ตอนนี้คือเกาะเขามันกำลังจะพังอะค่ะทุกคนมันไงดีกระสุนเขาก็ไม่ค่อยจะมีเกาะเขาก็กำลังจะพัง เพื่อนอย่าเพิ่งพาคนมานะ เพื่อนอย่าเพิ่งพาคนมาเด้อ อันนี้คือ airdrop เหรอกำลังจะลงมาหรือยังอ่ะ airdrop กำลังจะลงมาหรือยัง airdrop กำลังจะลงมาหรือยังอ่ะยังแน่เลย ต้องเข้าวงก่อนแล้วตอนนี้ อันนี้ไง Woodpecker เพื่อนจะเล่นหรือเปล่า เพื่อนเล่น Woodpecker ไหมคะ เพื่อนที่ต้องลงมาใหม่มีของบ้างหรือยัง ตอนนี้เขาต้องการ AR มาก ไปเก็บที่อูฐได้ไหม ไม่มีที่เปิดตู้ด้วย แถวเบอร์ 4ยังมีคนอยู่ มีอะไรบ้าง ที่อูฐ เขายังต้องการเกาะ3อยู่นะถึงแม้ว่าเกาะ3มันกำลังจะพังก็ตาม ถ้าไปหาซื้อที่ซ่อมเกาะเอาอันนี้เขาได้ AR แล้ว อ๋อ ต้องการกระสุน AR มากเลยตอนนี้ ต้องการ AR เยอะเลยอะ ตอนนี้เราอยู่ในวงไม่เป็นไร ไปเราไปหาซื้อที่ส้มเกาะก่อน ไหนที่ส้มเกาะอยู่ที่ไหน ส้มเกาะไม่มีขายอ๋อนี่ไงที่ส้มเกาะมีขาย เพราะเหลือตังค์อยู่700แล้ว โอเค work ปาตอนนี้เราพร้อมที่จะออกสู้แล้ว เพื่อนๆเราไปหายิงคนกัน <gasps> ไปทุกคนออกรบสู้กันต่อ เมื่อกี้ก็เห็นเพื่อนยิงอยู่ข้างบน ใช่ไหม คนอยู่ที่ไหนอ่ะ ไปถ้าไม่มีเข้าวงกันเลยเดี๋ยวเราจะเข้าวงไม่ได้ถ้าเราเข้าวงช้า จะมีคนดักในวงเดี๋ยว เพื่อนตามมาเลยค่ะเพื่อนตามมาเลยเลย ถ้าเราเข้าวงช้าเดี๋ยวมีคนมาดักหน้าวงนะ แถวที่เบอร์4มีคนแน่เลย ด้านล่างหรือด้านบนดี ตอนนี้คนเหลือ24คนด้านล่างดีกว่าไปเก็บเหรียญด้วย เขาพูดตรงๆเลยเขาถนัดทอมสันมากกว่า เมื่อกี้เขาเกือบตายตั้งหลายรอบ มีซองยาวหนึ่งเพื่อนเอาไหมคะ เพื่อนเอาไหม ตอนนี้เราอยู่ในวงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดยอด ถ้าเจอคนเพื่อนช่วยส่งเสียงด้วยนะ ไม่มีใครเปิดไมค์เลย เราจะลองดันตามบ้านนี้ดูนะเผื่อมีคนวิ่งมา อยู่ในวงอยู่ ยามี12กล่องแล้วได้แล้ว คุณลงของมาไหม อ๋อนี่ไงอยู่ตรงนี้ ก็จะรอดักคนที่มาชุบเพื่อนที่ตู้น่ะ อ๋ออยู่ที่บ้านเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะส้มๆน่ะ เพื่อนอย่าไปยืนอย่างนั้นได้ไหมอ่ะ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
Unstoppable!
ตายแล้วตายแล้ว ไปลงไป แป๊บนึงแป๊บนึง ขึ้นเลยขึ้นเลย ไปบ้านใหญ่ดีกว่าบ้านใหญ่น่าจะมีคนอยู่13 คนตอนนี้ ข้างล่างมีไหม อันนี้คืออะไร อ๋ออยู่ในอุ้ยฝั่งนู้นเยอะมากขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปยิงข้างบน ยิงตรงนี้ดีกว่า ไหนยังอยู่ตรงไหนอ่ะ เขายิงกันที่บ้านตรงกลางนั้นเหรอ นอกวงอ่ะ ไม่ได้แล้วอย่างนี้ไม่ได้แล้ว เดินเดินเดิน นั่นคืออะไรอ๋อนั่นคือเด็ก <laughs>
เยี่ยมเลย
ตายแล้วเพื่อนยิงตายแล้ว
Team Wipeout.
ใจเย็นไว้นะทุกคน ทีมเรากำลังจะหมดแล้วว่ะ เราไปช่วยเพื่อนได้ไหมอ่ะ ชุบอีกคนนึงได้ไหม
Team Wipeout.
เยี่ยม โกล12ขึ้นโกล2แล้ว
I don't plan on dying anytime soon.
ครั้งนี้ได้มา8 คิว 2,609นี่ สุ่มคนก็ไม่ได้แย่เนาะเพื่อนเราก็โอเคอยู่ ไอ้ดอกของวันนี้คือ29 บาท200เพชร300กล่องสุ่มค่ะ ก็คุ้มอยู่ โอเคทุกคน เป็นยังไงบ้าง ได้ที่หนึ่งอีกแล้ว แต่รอบนี้เพื่อนๆช่วยเราไว้เยอะเลยนะ ก็ไม่ถึงขั้นว่าแบกอย่างเดียว โอเคค่ะทุกคน งั้นเจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลงแรงได้ number one เหมือนเดิม และอย่าลืมมาดูพวกเราอีกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจพวกเรา อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อแจ้งเตือน เป็นคลิปแรกดูพวกเราเป็นรีวแรก ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมคอมเมนต์ และอยากให้พวกเราอัดคลิป เล่นโหมดไหน อย่าลืมแจ้งได้เลยสำหรับวันนี้บ๊ายบาย
เพื่อนผมมันชื่อชาลี ส่วนผมวิลลี่วองกา คนก่อนมาจากปากี คนนี้มาดากัสการ์ฟังเพลงซาตี้ไปเดินพาต้าฟังเลียวอูซี่ไปดูแพนด้า